ชาวบ้านที่บ้านแหลมใหม่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะเขาก็เตรียมพร้อมรับเทศกาลแห่งความสุขนะคะที่มาคู่กันกับการเบ่งบานของดอกกัลประพฤกษ์เรียกได้ว่าดอกไม้เนี่ยก็พร้อมใจบานกันเต็มถนนสาย สามสี่ศูนย์ห้า แดนไทยกัมพูชาในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะ นายเอ็นดูผ่องศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะบอกว่าในช่วงเวลานี้ของทุกปีเลยค่ะบริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ห้า บ้านแหลมใหม่ระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรเวลานี้ของทุกปีเนี่ยถนนจะเปลี่ยนเป็นถนนสีชมพูค่ะจากดอกกะลประพฤกษ์สีขาวแกมชมพูที่บานสะพรั่งอวดโฉมงดงามตลอดสองข้างทางเลยทีเดียวนะคะพลิกโฉมถนนการค้าชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดจันทบุรีให้กลายเป็นถนนสายโรแมนติกค่ะให้ความรู้สึกเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะที่ไปชมดอกซากุระแล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขาค่ะเรียกได้ว่าจุดนี้ความสวยงามแบบนี้ค่ะเป็นจุดแข็งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปีเดินทางมาเยือนถนนซากุระชายแดนจันทร์แห่งนี้นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยนับเป็นปีที่สามแล้วค่ะของการบานสะพรั่งของดอกกัลประพฤกษ์หลังจากที่ชาวบ้านเข้ามารวมพลังกันปลูกช่วยกันดูแลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลมใหม่ค่ะยังเชิญชวนคนไทยและพี่น้องชาวกัมพูชาร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันที่สองมีนาคมนี้ด้วยนะคะพร้อมกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ถนนสายดอกกัลปพฤกษ์พร้อมกันค่ะซึ่งในหนึ่งปีเนี่ยจะมีเพียงครั้งเดียวนะคะที่จะได้ร่วมทำบุญในสถานที่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้มีความหมายมงคลกับชีวิตส่งผลให้ชีวิตของทั้งปีราบรื่นและมีความสุขค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับแนะนำให้มาเยี่ยมชมนะครับมาเก็บภาพสวยๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หนึ่งเดือนเต็มๆครับที่ดอกไม้จะ บานอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะต้นเดือนมีนาคมเนี่ยจะบานประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็รบกวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วที่เราขอความร่วมมืออยู่ สองสาม เรื่องครับเรื่องแรกก็คือ งดการ เด็ดกิ่งนะครับหักกิ่งดอกไม้หรือหรือเป็นการที่จะไปทำลายสภาพที่มันเป็นอยู่นะครับเพื่อความสวยงามให้นักท่องเที่ยวที่มา เยี่ยมชม หลังนะจะได้มีภาพสวยๆไว้ดูนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของขยะมูลฝอยนะครับก็รบกวนนักท่องเที่ยวห้ามทิ้งขยะในพื้นที่เด็ดขาดครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของความปลอดภัยบนถนนนะครับให้ดูเรื่องความปลอดภัยนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นถนนหลวงมีรถวิ่งก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยครับ